แม่ค่ะ เป็นข่าวของผู้จัดละครชื่อดังนะคะ พี่เจ็ท ณัฐพงศ์ค่ะ แล้วก็นักแสดงสาวแพตตี้พิมพาภรณ์นะคะ ที่หลังจากคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ หลังจากคบหากันคบหาดูใจกันมานานกว่า
อ่า
หก ปีค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้ทั้งคู่ก็ได้โชว์หวานอีกครั้ง เมื่อพี่เจ็ท ณัฐพงศ์และก็แพตตี้พิมพาภรณ์เนี่ยได้โพสต์โชว์ทะเบียนสมรสพร้อมกัน พร้อมกับประกาศสถานะสามีภรรยาตามกฎหมายนะคะ ได้มีการ
ซึ่งพี่เจษก่อนพี่เจษบอกว่าเปลี่ยนสถานะแล้วครับอะไรอย่างนี้เขาก็มีแฮชแท็กนะฮะว่าพิมแพตตี้เจสเมเกอร์นะฮะแล้วแฮชแท็กบอกว่าไม่โสดแล้วครับแฮชแท็กมีเมียแล้วครับนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อา
ขณะที่แพตตี้ก็โพสต์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แพตตี้บอกว่าไม่เป็นแฟนกันแล้วนะ ตอนนี้เป็นคุณสามีแล้ว แฮชแท็กพิมแพตตี้เจ็ทเมเกอร์ค่ะ
อ่าแต่ต้องบอกว่านะฮะสำหรับทั้งคู่เขาอะได้ฤกษ์ดีมาเป็นวันเมื่อวานนี้วันที่สิบแปดพอดีนะฮะเจ้าตัวก็เลยโอเคได้เชิญนายทะเบียนมาแล้วก็มีพิธีจดทะเบียนสมรสกันที่บ้านเนี่ยแหละฮะซึ่งบอกว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะฮะก็มีทั้งสองครอบครัวรวมถึงพนักงานในบริษัทเนี่ยแหละฮะมาร่วมเป็นสักขีพยานนะฮะในการจดทะเบียนสมรสของทั้งคู่ก็คือเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยพิธีการไม่ได้มีอะไรมากจดทะเบียนเสร็จก็ถ่ายรูปกันเท่านั้นนะฮะแล้วก็
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนพิธีงานแต่งงานงานฉลองพิธีงานมั่นต่างๆจะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ
อา
อันนี้ก็เป็นภาพครอบครัวนะฮะอาจิมอะไรอย่างนี้อันนี้ครอบครัวของทางแพตตี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็แสดงความยินดีกับพี่เจษด้วยแล้วก็น้องพิมแพตตี้ด้วยนะฮะ
อา เรียบง่ายแต่อบอุ่นมากเลยนะคะภาพที่เห็นออกมา
อือฮึ